สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยการบ้านนะคะอันแรกเลยก็คือให้เราเปิดตารางเนาะตารางที่ครูสุส่งให้อยู่ที่หน้าเพจนะคะครูศุไงจะใครล่ะ ข้อนี้ตอบ สี่จุดห้าหนึ่งสี่ นะคะ ข้อที่สองตอบอะไรคะ อ่าลบสามจุดสองสี่ศูนย์ ข้อที่สามค่ะลบยี่สิบเก้าเนาะก็จะตอบ ลบศูนย์เอ้ยลบสามจุดศูนย์เจ็ดสองนะคะ ข้อที่สี่ตอบอะไรคะ ลบสามจุดเจ็ดแปดศูนย์นะคะ ต่อไป ก็เปิดตารางเหมือนกันนะคะ เราก็ไปดูที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ อ่ายี่อ่า รากที่สามของลบสองพันไอ้สองหมื่นเจ็ดพันเนาะ มันก็จะตอบอะไรลูก จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราอยากจะทดเนาะ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ลบสามสิบกำลังสามตอบลบสามสิบ แต่ว่าครูให้ใช้เปิดตารางก็เลยไม่ต้องมานั่งทด เราก็สามารถตอบได้เลย ก็คือตอบลบสามสิบนะคะ อ่า ข้อต่อไปค่ะ รากที่สามของ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสอง นะคะ ห้าหนึ่งสอง ตอบเลยค่ะ ศูนย์จุดแปด นะคะ ต่อไปรากที่สามของ สองจุดหนึ่งเก้าเจ็ด ตอบอะไรคะ หนึ่งจุดสาม ต่อไปนะคะ รากที่สามของ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เก้าหนึ่งสาม ตอบค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อ่า ต่อไปครูจะพาถอดรากนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ตาราง นะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเลย เดี๋ยวครูขอเอาไปทดอีกฝั่งหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวโยกตัวนี้ไปดีกว่า แป๊บหนึ่งเด้อ <coughs> ห้า จืด เริ่มเลย นี่นะคะ อ่ะ รากที่สามของ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ เกิดจากอะไร เดี๋ยวครูจะทวนแบบละเอียดให้ก่อนนะ อ่า สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดจากอะไรคะ สิบสาม ยกกำลังสามบวกอะไรคะ อ่า แปด ยกกำลังสามลบด้วย อะไรคะ ลบเจ็ด ยกกำลังสาม ทีนี้ครูสุเคยบอกไหมว่า ถ้าเกิด อ่า n เป็นคี่นะคะ อ่า จำได้ไหม อ่า รากที่ n ของ a กำลัง n ถ้า n เป็นคี่ ถ้า n เป็นคี่ ตอบ A ได้เลย แต่ถ้า n เป็นเลขคู่ อ้าว ตอบ absolute A ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ตอบ สิบสาม บวก แปด ลบ ลบ เจ็ด นะคะ ทีนี้เราก็จะเป็น สิบสาม บวก แปด บวก เจ็ด สิบสาม บวก เจ็ด เป็น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบ บวก แปด ก็เป็น ยี่สิบแปด ฉะนั้นข้อนี้ตอบ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง อันนี้ก็เกิดจากอะไรลูก เกิดจาก สิบหก ยกกำลังสามนะคะ อันนี้เกิดจาก สิบเอ็ด ยกกำลังสาม อ่า ลบด้วยใส่วงเล็บด้วยนะ เหมือนข้อที่แล้วเลย ลบเจ็ด ยกกำลังสาม ลบด้วย หก กำลังสาม ทำในวงเล็บก่อนนะเด็กๆ อ่า ลบด้วยอะไรคะ ลบเจ็ด ลบหก ใช่ไหม อ่า ลบเจ็ด ลบหก เป็นอะไร เป็นลบสิบสาม แล้วมาเจอลบข้างหน้าอีกใช่ไหมคะ อ่า ขอละเอียดนิดนึงนะ ก็จะเป็น สิบหก บวก สิบเอ็ด เป็นเท่าไหร่คะ เป็น ยี่สิบเจ็ด เนาะ อ่า ลบลบเป็นบวก อ่า เป็นเท่าไหร่ลูก ข้อนี้ตอบอะไร ตอบ สี่สิบ นะคะ อ่า อีกข้อนึง ข้อนึง อันนี้ไม่ได้อยู่ในการบ้านนะ แต่ว่าครูแถมให้นะคะ อ่า เผื่อเอาไปออกข้อสอบเนาะ เผื่อเจอในข้อสอบนะคะ รากที่สามของ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หารด้วยสามนะคะ คูณด้วยรากที่สามของ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะคะ อ่า ขอละเอียดนิดนึง มันเกิดจาก สิบห้า ยกกำลังสาม ทำไมครูถึงตอบได้เร็ว เพราะว่าคุณครูท่องเอานะคะ ดังนั้นนักเรียนอยากเร็วเหมือนคุณครูก็ไปท่อง คุณครูมีให้ท่องแล้วนะคะ ครูเขียนให้อยู่ที่หน้าเพจนะคะ หารด้วยสาม คูณด้วยเก้า อันเนี้ยหารก็เหลือห้าใช่ไหมลูก สาม ห้า สิบห้า คูณด้วยเก้า เก้า ห้า สี่สิบห้า โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอคลิป เจอกันคลิปถัดไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ